สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่ที่นี่นะครับ มาอยู่ดอยป่าคาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเจอกับ FFC ดูฮะ กำลังฉลองกันอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรา สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายตังในกันนะครับ ว่าจะเป็นจะใดนะครับ บรรยากาศเนาะ เพราะว่าผมก็บ่เกยมากำเตื้อนะครับ ผมก็บ่เกยมากำเตื้อเนาะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศอันนี้กัน นี่ครับ พิธีกรของเราพี่ประสงค์นะครับ หรือทุกคนรู้จักกันในชื่อโกยงนะครับ
ครับ
วันนี้ก็จะปาเฮามาดูวิถีชีวิตชนเผ่าลาหู่นะครับ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอฝาง เขตตำบลม่อนปิ่นนะครับ ว่าประเพณีกินวอหรือปีใหม่ของพี่น้องจาวลาหู่หรือมูเซอนะครับ จะเป็นจะใดนะครับ เดี๋ยวติดตามรับชมได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายของปีที่แล้วมา หลังจากนี้ก็จะเริ่มต้นเข้าปีใหม่ วันนี้มีขอบด้งกับหนองเต่ามาร่วมพิธีกันที่นี่ทั้งหมดเลย
ขอบด้งเนาะ อ๋อ ขอบด้งหนองเต่ามานี่หมดเนาะ
ครับ จะมาร่วมพิธีกันตรงนี้หมดเลยครับ
หนองเต่านี่เปิ้นจัดไปหรือยังครับ
เสร็จตะวาครับ หนองเต่า วันซืนเจ็บอยู่ที่ขอบดง อ๋อ เข้าไปดูข้างในครับ
ไป ไปครับ ไป โอ้ ดูครับทุกคน ดูภาพบรรยากาศครับ แบบว่า 1 ปีมีหนึ่งครั้งนะครับ ที่เราจะได้หันภาพบรรยากาศจะอี้นะครับ ทุกคน คนที่จะไปเต้นนี่ต้องเป็นจะใดครับ ต้อง
บ่เกี่ยวครับ แค่เป็นคนที่นับถือผีหรือว่านับถือของการดำรงชีวิตของลาหู่ดำ อ๋อ แต่แบบนี้
อ๋อ แบบว่า
บ่ได้จำเพาะเจาะจงหรือว่าบ่ได้ระบุ
บ่ได้เจาะจงนะครับเนาะ
ครับ
อ๋อ ดูครับทุกคน
อันนี้เป็นบ้านปู่จองใหญ่ครับ
อ๋อ บ้านปู่จอง แบบว่าเป็น
เดี๋ยวถ้ารอเขาเต้นเสร็จก็ หลังจากนั้นก็จะแยกย้ายกันไปบ้านของญาติพี่น้องกัน ไปนั่งกินข้าวกินน้ำกัน เหมือนกับนานๆ ได้เจอกัน
นี่เอาเข้าไปถ่ายทำได้เนาะ
ได้ เข้ามาถ่ายได้ครับ
เราเข้าไปดูใกล้ๆ นะครับผมทุกคน อ๋อ นี่เปิ้นฮ้องว่าเต้นจะคือนะครับ เต้นจะคือ ดูครับ
ถ่ายดู ถ่ายเปิ้นดูได้ครับ
เป็นภาพ
เดี๋ยวหาพิธีกร หาพิธีกรจริงๆ มาสักคนก่อน
เนาะ จะได้
หมายตาไว้หนึ่งคน คนที่สามารถอธิบายได้ลึกซึ้งแบบสุดๆ เพราะน้องเขาเรียนมาทางด้านนี้
มาจากบ้านไหนครับ อยู่บ้านดอยป่าคา
นี่อยู่ป่าคา
อยู่บ้านดอยป่าคา
อันนี้ลูกครึ่งระหว่างขอบดงกับหนองเต่า
หนองเต่า ลูกครึ่ง
แต่ก่อนนี่อยู่ขอบดง
ย้ายไปย้ายมา ดูครับ
อันนี้ก็จะมีพิณเสริมด้วยครับ
อ๋อ พิณนี่
ฮ้องเพลงได้ตวยครับ
ภาพงามนะ
ครับ
ครับ ถอยมาใหม่
อ๋อ ครับ
เนี่ย อันนี้พาทุกคนมาดูนะครับ เพื่อว่าปีหน้าเนาะ ปีหน้าเผื่อใครวางแผนแบบอยากจะมาดูวิถีชีวิตชนเผ่านะครับ ชาวลาหู่ตี้บ้านป่าคานะครับ
บ้านป่าคา จะอยู่ช่วงหลังตรุษจีน แต่วันนี้บ่แน่นอนครับ อยู่หลังตรุษจีนไปแล้วเปิ้นก็จะนับวันเอง
หรือว่าเปิ้นจัดก่อนวันมาฆะครับ
ส่วนมากจะอยู่ในช่วงก่อน
ก่อนเนาะ
ครับ คือจะหลังจากตรุษจีนประมาณ 4-5 วัน หรือว่า 6-7 วันประมาณนี้ครับ
ครับ เปิ้นกิ๋นข้าวใหม่ตวยก่อ มัน
เอากิ๋นข้าวใหม่จะก่อนครับ
ก่อน อ๋อ
ข้าวใหม่นี่หลายเดือนมาแล้ว
อ๋อ หลายเดือน หลายเดือนแล้ว คนละส่วน
คือหลังจากที่ทำงานหนักมาทั้งปี๋ก็
ครับ
ส่งท้ายปี๋ด้วยการทำพิธีบูชาผี บูชาอย่างต่างๆ หลังจากนี้ 1 เดือนจะบ่ทำงาน
หลังจากนี้ 1 เดือนบ่ทำงานเลย
บ่ทำ บ่เข้าไร่ บ่เข้าสวน ทำได้เฉพาะงานเบาๆ เช่น ไปค้าขายได้ ขายสตรอเบอรี่ได้ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้ แต่ว่าจะไปก๋ำขบกลงไฮ่ลงสวนนี่มันจะบ่ทำ
อ๋อ นี่บ่ทำ
1 เดือนเลยครับ
1 เดือนเลย ก็เพิ่งรู้นะครับ เพิ่งรู้ก็หาฮู้ครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกของผมตวยนะครับ ที่ได้มาแอ่วแล้วก็มาสัมผัสภาพบรรยากาศจะอี้นะครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิรดา กองแก้วพนา อายุ 17 ปี ปัจจุบันศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษา ปีที่ 5 โรงเรียนรังสีวิทยา วันนี้น้องพิมจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศกินวอนะคะ วันนี้เราก็มาดำหัวกันที่ดอยป่าคาค่ะ ชมบรรยากาศได้เลยนะคะ 1 ปีเนี่ยเราจะมีแค่ 3 วันเท่านั้นนะคะ แต่ละหมู่บ้านเนี่ยก็จะมาดำหัวกันที่ป่าคาค่ะ วันนี้เมื่อวานเนี่ยก็จะเป็นที่หนองเต่าค่ะ โดยการรวมญาติเป็นการพบปะระหว่างหมู่บ้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเยาวชนค่ะ โดยท่าเต้นของแต่ละคนนะคะ ก็จะมีเอกลักษณ์ค่ะ อย่างเต้นของตัวนี้ก็จะเป็นหลังสาม
อ๋อ ตรงนี้รวมกี่หมู่บ้าน สามหมู่บ้านมาเต้น
ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้ก็จะรวมอยู่สามหมู่บ้านค่ะ หลักๆ แล้วที่เต้นอยู่ก็จะเป็นบ้านขอบดงและบ้านหนองเต่าค่ะ วันนี้ป่าคาเนี่ยก็จะเป็นเจ้าภาพในการต้อนรับ ในการ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มหรือว่าอาหารเนี่ยค่ะ อาหารตรงนี้ก็มีความโดดเด่นมากๆ เลยนะคะ ทุกๆ บ้านเนี่ยวันนี้นะก็จะมีตำน้ำพริกกับจอผักกาดค่ะ แล้วก็อาหารที่เป็นเอกลักษณ์บ่งบอกถึงงานกินวอเลยก็จะเป็นข้าวปุกค่ะ
ข้าวปุกเนาะ
ใช่
นี่ก็เป็นพิธีกรของเรานะ ที่ได้บอกเรื่อง เล่าเรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับประเพณีนะครับผม ประเพณีนี้จะจัดช่วงไหน
จะจัดช่วงหลักๆ แล้วจะจัดช่วงของมกรา กุมภาเงี้ยค่ะ เป็นการต้อนรับปีใหม่ คือให้เรื่องราวเก่าๆ เนี่ยจบภายในปีที่แล้ว แล้วก็ปีนี้ก็แบบเล่าเรื่องราวใช้ชีวิตใหม่เงี้ยค่ะ ซึ่งในปัจจุบันก็หาดูยากมากๆ แล้ว เพราะว่าหลาย ๆ หมู่บ้านเนี่ยไม่มีการพบปะแบบนี้แล้วอะค่ะ หมู่บ้านอื่น ๆ หรือว่าพี่น้องทางจังหวัดอื่น ๆ เนี่ยก็จะมาร่วมงาน มาพบปะในงานของงานกินวอเนี่ยค่ะ เพราะมันเป็นค่อนข้างที่งานจะใหญ่ <laughs> งานใหญ่
อันนี้จะมีกี่วันครับผม
หลักๆ ถ้าทุกหมู่บ้านจะมาดำหัวพร้อมกันเนี่ยจะ 3 วันค่ะ แต่งานจริง ๆ ของเราเนี่ย 7 วัน
7 วัน
ใช่ค่ะ แต่เราจะมีการดำหัวคือ 3 วัน คือจะวนหมู่บ้านกัน วันแรกอย่างบ้านขอบโด้ง วันที่ 2 บ้านหนองเต่าเนี่ยค่ะ แล้ววันที่ 3 ก็จะเป็นบ้านป่าคาเนี่ยค่ะ
บ้านป่าคา
ใช่ค่ะ
หลังจากนี้มีกิจกรรมอะไรต่อไหมครับ
ถ้าเต้นจะคือเสร็จก็จะเป็นการไปกินข้าว พาไปกินข้าวแต่ละบ้านนะคะ โดยมีธรรมเนียม ใช่ค่ะ โดยมีธรรมเนียมว่าถ้าเราขึ้นไปกินข้าวบ้านหลังนี้แล้วเนี่ย เราต้องไปครบทุกหมู่บ้าน เพราะมันเป็นธรรมเนียมเนี่ยค่ะ
อันนี้ก็คือหลังจากเสร็จตรงนี้ก็จะไปกินข้าวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะชอบใครรักใครก็แบบดึงพาไปกินข้าวแต่ละหมู่บ้านเนี่ยค่ะ ซึ่งใน 1 ปีนะก็จะมีแค่ 3 วันหลักๆ เลยที่ดำหัววนหมู่บ้านกันค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับ เป็นสตอรี่หนึ่งนะครับ ที่อยากให้ทุกคนแบบได้ดูได้ชมนะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับ ปีหน้าหรือปีต่อๆ ไปนะครับ หากใครมีโอกาสก็เรียนเชิญนะครับ มาเที่ยวมาสัมผัสวิถีแบบนี้นะครับ ซึ่ง 1 ปีจะมีแค่ครั้งเดียว แล้วก็หาชมไม่ได้ที่ไหนง่ายๆ นะครับผม ซึ่งกิจกรรมแบบนี้แบบเวียนหมู่บ้าน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
งานเนี้ยค่ะ งานกินวอเนี่ยค่ะ จะเป็นพบปะระหว่างหมู่บ้าน พี่น้องต่างจังหวัดก็จะมารวมตัวกันในวันนี้เงี้ยค่ะ ผ้าทุกผืนที่นี่เขาจะเย็บด้วยมืออะค่ะ ค่อนข้างที่ยังไม่ใช้เครื่องจักร อย่างข้างหลังนี้ใช่ไหม แม่หนูก็จะใช้มือหมดเลย
แล้วมีความหมายไหมครับ อย่างเช่น ผ้า
เหมือนเป็นความเรียบง่ายเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ตามหลักแล้วเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย คนจะนิยมใส่สีดำกัน แต่ด้วยเทคโนโลยีแล้วก็ความทันสมัยนะคะ แล้วแต่คนชอบอะค่ะ อย่างหนูชอบสีนี้ หนูก็จะใส่สีนี้ เขาชอบสีนี้ เขาจะใส่สีนี้เงี้ยค่ะ แต่ถ้าใครใส่ทองมันก็จะบ่งบอกถึงฐานะเงี้ยค่ะ ใช่
ดู นี่ก็ <coughs> การเต้นจะคึนะครับ ก็ทุกคนสังเกตดูเสื้อผ้านะครับ แล้วเปิ้นก็จะตัดเย็บด้วยฝีมือนะครับ บ่ได้ซื้อมานะครับผมทุกคน เปิ้นจะดีไซน์ออกมาเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ แล้วก็ทุกคนดูเท้านะครับ เท้าทุกคนเต้นมันจะพร้อมกันเลยนะครับ ทุกคนดูครับ ไม่ว่าจะเป็นป้อจายแม่ญิงนะครับ ก็จะเต้นแบบพร้อมๆ กันเลยนะครับ ดูการยกเท้าแบบตามจังหวะนะครับ ดูครับ ป้อจายนะครับ จะอยู่ตังนอกนะครับ แม่ญิงจะอยู่ตังในนะครับ ก็จะ เปิ้นบอกว่าฮักใผชอบใผ เปิ้นก็จะหยอกล้อกันเล่นนะครับ ตามประเพณีเนาะ ตอนนี้เฮากำลังจะเตียวนะครับ เตียวเลาะแอ่วต๋ามบ้านนะครับ ต๋ามแต่ละบ้านเนาะ เฮาไปผ่อเปิ้นทำกิจกรรมนะครับ ในงานประเพณีกิ๋นวอนะครับผม เฮาไปดู ไปส่องดูนะครับ แต่ละบ้านเปิ้นเยียะหยังกั๋นพ่องนะครับ มีกิจกรรมอะหยังเปิ้นก็เป๋นจาใดนะครับ นี่ก็เป๋นบ้านนะครับ บางหลังก็เป๋นยังมุงหลังคาอยู่นะครับ บางหลังก็มุงลอน มุงสังกะสีเนาะ
ปู่จอง ปู่จองต้องกลับไปวิถีดั้งเดิม ก็คือต้องใช้วัสดุจากธรรมชาติ หญ้าคาพวกนี้ จะบ่สามารถทำบ้านสมัยใหม่ได้ ก็ต้องเป็นตัวอย่างให้กับลูกหลานได้ดู
อันนี้เป๋นบ้านปู่จองเหรอครับ
บ้านปู่จองครับ
ปู่จองนี่แปลว่าหมอผีเนาะ
ครับ เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณสูงสุด
ผู้นำทางจิตวิญญาณ
ผู้นำทางจิตวิญญาณสูงสุดของหมู่บ้าน
ครับ ส่วนมากตี้นี่เปิ้นประกอบแบบอาชีพอะหยังมากๆ
ปลูกสตรอเบอรี่ ข้าวโพด ลิ้นจี่ครับ แล้วปลูกข้าวไว้กิ๋น อาชีพหลักๆ อยู่ประมาณแค่นี้ครับ ค่าใช้จ่ายมันก็บ่ได้สูงครับ
ครับ
อย่างของปู่จองนี่ต้องเป็นตัวอย่างให้กับลูกบ้านได้ดูว่า เอามาจากวิถีธรรมชาติ ก็ต้องอยู่กับวิถีธรรมชาติ ลองลงไปเดินข้างล่างได้ครับ
ครับ อันนี้ก็เปิ้นรับแขกนะครับ อ๋อ ถนนน้อยเนาะ
ครับ ถนนน้อยครับ
อ๋อ นี่นะครับทุกคน ถนนหมู่บ้านก็จะเป็นถนนเล็กๆ มอกมอเตอร์ไซค์แบบขับผ่านได้นะครับ
ครับ ไปต๋ามซอกต๋ามซอย อันนี้เป๋นวิถีเบื้องลึกของชาวบ้าน ก็กิ๋นอยู่แบบเรียบง่ายสบายๆ ครับ บ่ได้เกี่ยงว่าน้ำผ่านบ้านใผ จะได้เปิ้นบ่ผิดใจ๋กั๋น ส่วนรั้วก็ทำต๋ามมีต๋ามเกิดต๋ามตี้เปิ้นสร้าง ก็คือพวกสร้างวัสดุธรรมชาติ เป๋นไม้ไผ่ไม้หยังทั่วไป
เป๋นก๋านแบบอยู่ตี้เรียบง่ายเนาะ
ครับ
ถนนหนตางก็บ่ได้ใหญ่กว้างขวางเหมือนแบบตังนอกนะครับ
ครับ ก็ทำแค่รถเครื่องผ่านไปมาได้ง่ายๆ ครับ ครับ ในวันปี๋ใหม่ ถ้าเราผ่านบ้านใผไป เปิ้นก็จะหันหน้าเฮา เปิ้นก็จะฮ้องเฮากิ๋นข้าว ฮ้องหมดเลย
กิ๋นข้าว
ไป เนาะ ครับ ขึ้นไปกิ๋นข้าว ไปบ้านใผก็ฮ้องกิ๋นข้าว กิ๋นข้าวหมด อันนี้ก็เป๋นบ้านปู่จองแหมคนนึ่ง ปู่จองจะมีสามคน ปู่จองหนึ่ง ปู่จองสอง ปู่จองสาม เหมือนกับนายกกับรองนายก กรณีปู่จองหนึ่งบ่สบาย ทำพิธีบ่ได้ ปู่จองตี้สองก็จะออกมาทำพิธีแทน อย่างเงี้ยครับ ประมาณเหมือนกั๋น เข้าไปดูบ้านก่อน
ดี ดีครับ
เข้าไปดูบ้านปู่จองเนาะ
อ๋อ เป๋นแบบดั้งเดิมเลยนะครับเนาะ
แต่ครับ เป๋นดั้งเดิมเลย ก็จะเป๋นก๋องไฟ ก๋องฟืน
ถ้าเฮาบ่เข้ามานี่ เฮาบ่ฮู้เนาะว่า ไอ้ตังในเนี่ย จะมีแบบบ้านแบบโบราณ
อันนี้ก็เป๋นก๋านรับแขกของทางชาวบ้านครับ อ๋อ ก็จะรับแขก
ครู ตชด. อ๋อ อ๋อ ถนนเปิ้นบ่ได้กว้างเหมือนบ้านเฮาเนาะ
บ่ได้กว้างครับ ทำไปต๋ามเรื่อยๆ อย่างเนี่ย น้ำเนี่ยผ่านบ้านใผบ้านใผ เปิ้นก็จะบ่เดือดบ่ว่ากั๋น
คนเฒ่ายังเคี้ยวหมากอยู่เนาะ อ๋อ
หนุ่ม
เคี้ยวหมาก
คนหนุ่มก็เคี้ยว
คนหนุ่มก็เคี้ยว
แถวนี้ครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูวิถีชีวิตในบ้านปู่จองแหม อันนี้ปู่จองแหมคนนึ่ง เปิ้นก็ก่ำลังต้อนรับแขกอยู่
อันนี้เปิ้นใจ๊น้ำหยังครับ น้ำป่า
ใจ๊น้ำประปาภูเขาครับ ใจ๊น้ำประปาภูเขาครับ เป๋น เราเข้าไปดูข้างในได้ครับ
สวัสดีครับผม
สารคดีเลยนะ
วิถีชนเผ่าครับ วิถีชีวิตชนเผ่า
อ๋อ
อันนี้เปิ้นก็จะเลี้ยงข้าวกั๋นเลย เปิ้นมาเปิ้นก็จะทำกับข้าวกับป๋าเลี้ยงกั๋น อันนี้ก็ทำหม้อใหญ่ๆ เลย เพื่อใผไปใผมาเปิ้นก็จะเลี้ยงกั๋นครับ เนาะ มาจ้าแม่เฒ่า มาจ้า มาจ้า มาจ้าเหรอ จ้าละ จ้าละ มาจ้า มาจ้า มาจ้า
มาจ้า มาจ้า แปลว่ายังมากินเตื้อเนาะ
ครับ อ๋อ อันนี้ก็เป็น
ก็ค่อนข้างที่จะมืดหน่อยนะครับเนอะ
โอ้ เปิ้นก็จะทำ
กินข้าว
วันนี้ก็จะเป็นการจี่ข้าวปุกกันไปนัก เพราะว่า
อ๋อ นี่ข้าวปุก
เดี๋ยว ครับ อันนี้เป็นหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ครับ อันนี้ก็เป็นอาหารที่ ถ้าใผเข้ามาก็จะสามารถนั่ง สามารถกินได้หมด ถ้าเฮาหิวข้าว เฮาก็สามารถกินได้ครับ
อันนี้เป็นกับข้าว เป็นแกง
เป็น ตังปู๊นเปิ้นบ่หื้อถ่าย ตังหลังเปิ้นบ่หื้อถ่าย ถ่ายในนี่ได้
ครับ
เป็นหยัง อันนี้ก็เป็นกับข้าวของ วันนี้เป็นวันรับแขกเนาะ อันนี้เป็นบ้านปู่จองก็ ถ้ามาถ้าหิวข้าว เราก็สามารถทานได้ กินได้ครับ
อ๋อ นี่ข้าวปุกนะ ข้าวปุกนี่จี่แบบเอาแบบ
ข้าวปุกก็ต้องจี่พิงห่างๆ ครับ นี่ นี่
ถ้าจะใครกินข้าวปุกนี่ต้องช่วงนี้เนาะ
ครับ เปิ้นจะทำช่วงปีใหม่ ข้าวปุก ถ้าหมดแล้วก็สามารถตำได้อยู่ อันนี้ก็จะต้ม ต้ม ต้ม ต้มไว้
ต้มแบบฮับแขกเองนะครับเนาะ
ครับ เอาไว้ฮับแขก ไหข้าวอย่างเปิ้นก็ทำจากไม้หมด เปิ้นเก่ง
อ๋อ ทำเอง
ครับ เปิ้นเก่ง ถ่ายไปทางเพศได้ ห้ามถ่ายไปทางหลังครับ
ครับ ได้ข้าวปุก ข้าวปุกจี่เนาะ
ข้าวปุกจี่
กำลังฮ้อนๆ อยู่เลยนะ
ฮ้อนอยู่ แต่หอม
อันนี้เปิ้นแบบตำครกใหญ่ ตำนั่นก็
ครับ ตำครกใหญ่ ครกเปิ้นจะมี เปิ้นจะอยู่ในห้อง ครกใหญ่แล้วก็อยู่ในห้อง ครก แก่นมันจะยาวเนาะ
อ๋อ นี่ครกนี่เปิ้นเอาไว้ตำ
เปิ้นจะฝังในดิน ครับ เปิ้นจะฝังใน อันนี้เป็นครกเก่า ครกใหม่อยู่ไหนฮะ เดี๋ยวหนึ่ง
นี่เป็นแก่นมันเนาะ โห อันนี้เปิ้นบ่ตัดเลยเนาะ
ครับ บ่ตัด ปุ้น ครกใหม่อยู่ในห้องตี้เปิ้นนั่งกิ๋นข้าวอะ แต่เปิ้นปิดไว้เป็น
อ๋อ
เอาอย่างเขาปิดแล้วกลายเป็นโต๊ะกิ๋นข้าวอะ อันนั้นคือตี๋นมัน ตี๋นครกอันกลางนี่ใหญ่ๆ แล้วเปิ้นนี่
อ๋อ
โผล่ขึ้นบนนู่นเลย ยาวจะเอี้ย เดี๋ยวต้องไปผ่อบ้านอื่น